แล้วก็มาถึงวันนี้ วันที่อยู่ในความฝันของชาวโค่ยทุกๆคน การลากบ่อดิน Champion Mud Pond บ่อที่ดีที่สุดของ NND เห็นข้างหลังผมไหมฮะ ทั้งหมดเนี้ยคือบรรดาเจ้าของปลา บ่อนี้ส่วนใหญ่เป็นปลาที่ลูกค้าอาซูการิปลาเทพเทพปลายักษ์ยักษ์เดี๋ยวเราจะไปดูการลากของจริงกัน รีบไปเข้าไปกันแล้วครับไป โอเค ตอนนี้เขากำลังเตรียมการอยู่นะครับ เดี๋ยวเล่าให้ฟังคร่าวๆเนาะ จะเห็นว่าตอนนี้อวนฝั่งที่หนึ่งอยู่ด้านนี้แล้วนะครับ อันนี้เขาตีมานิดนึงแล้ว ผมเข้าใจว่าเดี๋ยวเขาจะตีตัวนี้ด้วยปึ๊บประกบเข้ามา เพราะว่าบ่อมันค่อนข้างยาว เข้าใจว่าน่าจะประกบอย่างเงี้ย แล้วก็ลากเข้าไปที่เห็นมุมนู้นที่ตั้งโต๊ะกันอยู่นะฮะ เดี๋ยวก่อนที่เขาจะเริ่มจริงๆจังๆอ่ะเขาก็จะมีทำพิธีอะไรของเขานะ ถามว่าทำไมทำพิธี เพราะว่า หลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราเอาปลามาฝาก ธรรมชาติเลี้ยง นะฮะ มันก็จะต้องมีเรื่องของความเชื่อของอะไรกันนิดนึง สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเขาก็ฝากธรรมชาติเลี้ยงแล้วก็หวังว่าผลผลิตมันจะออกมาดีนะ เพราะฉะนั้นมาถึงตรงหน้านี้แล้ว เห็นปลาอยู่แวบๆแหละ แต่ขอกูทำพิธีสักนิดนึงก็ยังดีให้แน่ใจให้สบายใจขึ้นอีกนิดนึงว่าแบบเฮ้ยบ่อนี้รวมกันเนี่ย ไม่ใช่หลักล้านนะหลักเป็น10 ล้านนะบาทแน่ๆ เพราะนี่คือปลาท็อปของฟาร์มเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นทำพิธีสักนิดไม่ได้เสียหายอะไร ขอให้ผลผลิตมันออกมาดีดังใจ เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งนู้นแล้วเดี๋ยวไปดูเขาทำพิธีกันนิดหนึ่งเนาะ EP นี้รันกันยาวๆ อยากให้เห็นรายละเอียดนิดนึง เห็นปลาเนี่ยเราเห็นกันบ่อยๆแล้ว แต่อยากให้เห็นเบื้องหลังการทำงานด้วยว่ามันเป็นยังไง ที่สำคัญนะ เวลาเนี้ยที่ผมใส่เสื้อกั๊กเนี่ยหนาวนะเว้ย <laughs> คนอื่นเขาใส่แขนยาวกันหมด แต่ว่าเพื่อความสะดวกในการทำงานจริงๆ อากาศน่าจะประมาณสัก ผมว่าตอนนี้น่าจะประมาณสัก15บวกลบนิดนึง เย็น เพราะฉะนั้นการลงไปลากเนี่ย ไม่ใช่เรื่องสนุกนะฮะ หนาวนะ ไปดูกันครับ
เกิดอะไรขึ้นฮะ
อ้าวเขาไล่กูลงน้ำ ชิบหายแล้ว ลงก็ลง วันนี้เป็นตัวแทนฟาร์มฮะ จะได้ feeling จะรอดไหมเรา จะรอดไหมเรา
バンコクで、イージーコイセンターという会社を長年やっていらっしゃる方で、社長さんとその奥さんでいらっしゃいます。奥さんで。そして、そのお客様、他スタッフの方が、みんなタイランドからですね。はい。
ใช่ใช่
はい。
Thank you.
Thank you very much for coming. We welcome you very much. And please enjoy yourselves.
โอเคเป็นครั้งแรกเลยครับที่เราได้เห็นอีเวนต์เต็มๆนะสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกได้คือ NND เนี่ยเป็นเหมือนครอบครัว มากกว่าฟาร์ม commercial ลูกค้าหลาย ๆ ท่านที่เขาแนะนำเมื่อสักครู่นี้อยู่กับฟาร์มมา 20 ปี บางท่านเคยมาอาศัยอยู่เป็นเหมือนเป็นโฮมสเตย์รู้จักกันมาตั้งแต่เล็ก ๆ แล้วก็เห็นไหมฮะจะมี generation ใหม่ 7 ขวบ ไม่แน่นะ 7 ขวบนี้อีก 10 ปีจากนี้ไปอาจจะเป็น dealer เบอร์หนึ่งของโลกใครจะไปรู้ แต่ว่าเนี่ยคือ DNA ของ NND แล้วเราก็ดีใจมาก ๆ ที่ Easy Koi เราได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวนี้นะครับ หวังว่าสักวันหนึ่งเราจะมีปลาอยู่ที่นี่กับเขาบ้าง เดี๋ยวเราจะไปลงกันแล้ว ตื่นเต้น กูโดนถีบลง
Okay. Awesome. Look at us. Look at me. Okay. Okay. Don't drink. Don't drink. <laughs> Okay. Thank you. Thank you very much. That is good. Okay. Or you may try. Oh. <laughs>
That's nice. ได้เว้ยมันได้เออ ทำอะไรไม่ถูกเลยตื่นเต้น
あ、そうですか。じゃあいいんだけど、じゃあいいんだけどさ。Thank you, man. A deeper place, then you need to swim.
เข้าใจแล้วทำไมปลาคาร์ฟมันแพง
Water is coming into your.
พี่ช่วยซื้อแพงๆหน่อยนะ โอเค
ตาข้างนู้นดึง
ฮะ
เขาจะสลับกันข้าง
มันหนักประมาณดึงอะไรพี่หนุ่ม
หนักประมาณดึงช้างอ่ะ เรื่องอวนอยู่ในน้ำ ไม่เคย โอ้แต่หนักแต่หนัก
อุณหภูมิน้ำเป็นไงบ้างครับ
เย็นเจี๊ยบเลยนี่ขนาดอยู่ในชุดยางนะ เย็นเข้ามาเลยรู้สึกได้10ต้น
แล้วได้เห็นน้องปลาลางๆเป็นไงบ้างครับพี่หนุ่ม
ๆเมื่อกี้ว่ายเข้ามาหลายตัวแล้ว ใช้ได้เลย เนี่ย คุณทำงาน ตอนนี้แม่งทุกหย่อมหญ้ามีปลาคาร์ฟ หรือถ้าจะพูดให้ถูกทุกหย่อมหญ้ามีเงินล้าน เทียบเลย ที่เห็นน้ำมันเป็นขุ่นๆอย่างเงี้ยคือปลามันว่ายตีอยู่ เนี่ยใช่หมดเลย ดูดิดูดิไอ้นี้ตันโจแน่เลย
うわ。
Nice.
เล่น
Oh God.
อันนี้มันเป็นตะข่ายหมดคือตะเกียบอยู่นี่
Got some please.
これはうちだね。よし。
もう2、3本入れたら。
はい。 Oh, oh, Jesus Christ. Hang on. Wait, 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 wait. Doesn't work.
Everything.
It doesn't
I'm sorry.
Wow.
My arm is
はい。おお、素晴らしい。うん、よかったね。はい、はい、はい、いいですか。よかった。はい、大丈夫、大丈夫、大丈夫。どんどんやっちゃって。
これで終わり。
はい。
そうです。
はい。侍コイセンター様。宮城館長。
おお、すごい、すごい。
Too heavy.
入れて、これ袋で入れる。俺手ちっちゃいから無理だ。そうそう、ちょっと泡。
Very nice. Very nice. Very heavy.
หนักไหมพี่หนุ่ม
ประมาณนึงเลย
ไงบ้างครับ
หนึ่งตัวแล้วครับ ไม่ใช่ปลากูด้วยตื่นเต้นมาก หนักขึ้นเรื่อยๆเว้ย หนักขึ้นเรื่อยๆ สุดยอดอ่ะตัวเนี้ย
ตัวนี้เท่าไหร่แล้วครับ
นี่ตัวเล็กนะเนี่ย ตัวเท่าไหร่ไม่รู้
いつでもやめていいですか？
お、これも赤間。赤いな、頭が。
นี่อะไรครับพี่หนุ่ม
ฮิอุซึริเอ้ยไม่ใช่ชิโรอุซึริ
白移り。
ชิโรอุซึริ
おお、いいね。
ああ、いい、いい、どれ。
<laughs>
注目の、
うわ。
はい。
ああ、いいね。はい。わかった、わかった、わかった、わかった。This is a 白移り。
โว้ว
はい、OK です。
ตัวเล็ก
โอ้
โอเค
โอ้
Very nice. เรียกตัวสำรองมาเปลี่ยนกูด้วย แขนแม่งจะหลุดแล้ว 33 ตัว พี่ครับยกกันอยู่2คน บ้าหรือเปล่า 1 2 3 โอเค Alright man, I'm dying.
ว้าว
Okay.
おお。
This one is so nice. She's beautiful.
ああ、近未来そう。
Yeah, I'm Ricky Stoddart, Managing Director of Koi Wholesale in the UK. I only supply to shops. My company's about 13 years old now, but I've actually been visiting Japan for over 20 years.
What do you think about Koi? Why to be a koi?
I can't explain it. They're just incredible. It really is living art. That's the only way to probably describe it.
Yeah.
So my family was already in the business, so I grew up around it. At such a young age, I was just fascinated. So Yeah, they're incredible. Yeah.
Right?
So, yeah, from the day I was born, actually, already there. But it was at 10 years old I first got really interested.
And now,
My father had a big magoi in his pond, and I was, wow. And I claimed it as my fish. So, yeah, it all started from there, really.
yeah. And how about Arthur?
Yeah, Arthur. So again, it's always been around him. We didn't force him to enjoy it. He just naturally came to really like it. And every time I've been coming to Japan before, he's been asking, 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 please, I want to go. So this time I finally decided he could come.
That's so kind.
Incredible. Incredible.
Thank you so much for it.
Okay.
มีหนึ่งตัวที่หลุดรอดไปนะคะ สวิง
โอ้ย Whoa! Whoa!
มารุโชพยายามที่จะตักปลาหนึ่งตัวที่เป็นโคอากุ สังเกตได้เลยอยู่ตัวเนี้ยตัวใหญ่มาก แกพยายามเอาสวิงอันเดียวอะไล่ตักปลา แต่ก็ไม่สำเร็จครับ เดี๋ยวรอดูต่อว่าตัวนี้เขาจะจับยังไง มันเป็นหนึ่งตัวที่มันหลุดมาจากการล้อมอวน
An IMSA Gavel GT Road Racing win coming up. How surprising. Would you love any other series if you had
โดนแล้วโอ
6 wins in a row in a different series?
้
No, but
สวยโคอากุ3ตอน ลอดใต้กระชอนไปนิดเดียว แบบนิดเดียวจริงๆ โอ้ แต่ทำเป็นเล่นไปกระชอนนะ หนักมากนะ
ใช่ครับ
แล้วไหนจะแบบจ้วงเข้าไปในน้ำอีกอะบอกเลย ถ้าใครอยากออกกำลังกายกล้ามท้องนะ ลากกระชอนเล่นเนี่ย ได้กล้ามท้อง
Let me introduce myself. My name is Fujio Omo, a koi breeder over 40 years. The people around here, I mean the people today,
Yeah.
they are really koi enthusiasts, and they looks like enjoyed very much for watching the harvesting koi. They are really koi crazy. So please pay us a visit when you have time in autumn season and in spring season as well. But the autumn season for koi harvesting is really the best of the best when you have a chance. I am waiting for your coming.
Oh.
Yes รอดตายแล้วครับ มือสั่น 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 มือสั่นนี่คือทั้งยกปลาแพง ทั้งยกปลาเยอะ แล้วก็ทั้งโคตรหนัก part ที่ยากที่สุดไม่น่าเชื่อนะฮะเราเห็นกันเนี่ยส่วนใหญ่เราจะเห็นตอนแบบโอ้ยกำลังอุ้มปลาเอาขึ้น part ที่ยากที่สุดคือตอนที่ยกถุงขึ้นไปบนหลังรถ โคตรหนัก เพราะว่าไอ้อย่างเงี้ยเรายกเนี่ยมันมีกล้ามเนื้อหลายชิ้นช่วยกันยกเนาะแต่ไอ้ตอนที่จังหวะที่เราขึ้นน่ะ แล้วสิ่งที่น่ากลัวคือมันต้องเหยียบลังแล้วก็เอาขึ้นไป แล้วมันไม่ใช่ปลาเราไง ยกทุกครั้งกูก็จินตนาการบอกว่าถ้ามันหลุดลงไปกูจะทำยังไง <laughs> แล้วบ่อเนี้ย33ตัว ตอนแรกเขาก็บอกว่าขำๆพี่หนุ่มไปเป็น prop โอเคเป็น prop ทำไปทำมาทำไมเหลือยกอยู่2คนวะ <laughs> แล้วแบบพอตัวท้ายๆก็แบบจะหมดยังวะจะหมดยังวะกูเรียก super sub ได้ไหม แต่สุดท้ายก็หมดครับ <laughs> จริงๆยังเหลืออยู่ในบ่อตัวหนึ่งนะ อันนี้เป็นอะไรที่เราไม่ได้เห็นในคลิปทั่วๆไป มันมีบ้างแหละแหมลากวนอย่างนี้มันก็มีหลุดมีอะไรบ้างก็เหลือตัวหนึ่ง สิ่งที่เขาจะทำก็คือเดี๋ยวเขา drain น้ำไปเรื่อยๆ แล้วพอเหลือน้อยๆ เดี๋ยวเขาค่อยมาตักเนาะโอเค หอมปากหอมคอ เดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นกันต่อไม่รู้อะไรบ้างแหละ ไปกันครับ